ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ ยอดแข้งตำนานและมหากาพย์การต่อสู้ เริ่มต้นกันที่ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องราวของซุปเปอร์สตาร์ลูกหนัง ที่ยังคงยืนหนึ่งอยู่ในโลกฟุตบอล แม้ว่าอายุอานามจะก้าวเข้าสู่เลข 4 แล้วก็ตาม ผมกำลังพูดถึงลิโอเนล เมสซี่นั่นเอง ลิโอเนล เมสซี่นั้นเพิ่งจะคว้ารางวัลรองเท้าทองคำของ MLS ไปครองได้หมาดๆเลยครับ ซึ่งในฤดูกาลนี้เมสซี่ได้ปิดฉากฤดูกาลปกติ ด้วยการเป็นดาวซัลโวสูงสุดของลีก ด้วยการทำไปถึง 29 ประตู สถิตินี้ถือเป็นสถิติสูงสุดในการทำประตูของเขาเอง นับตั้งแต่ฤดูกาล 2018 ถึง 2019 สมัยที่เขายังค้าแข้งให้กับบาร์เซโลนาโน่นเลยครับ อื้อหือนี่มันอายุ 38 แล้วนะ ไม่ใช่ 18 บอกเลยว่าถ้าผมอายุขนาดนี้คงได้นั่งดูบอลอยู่โซฟาที่บ้านแล้วล่ะครับ ในฤดูกาลที่แล้วก่อนปี 2025 เมสซี่ก็คว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของ MLS มาแล้ว โดยทำไป 20 ประตูและ 16 แอสซิสต์ ซึ่งช่วยให้ Inter Miami นำเป็นจ่าฝูงสายตะวันออกได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร ส่วนปีนี้ 2025 แม้ว่าไมอามี่จะจบอันดับ 3 ในสายตะวันออก แต่พวกเขาก็เป็นหนึ่งในทีมรุกที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ MLS เลยก็ว่าได้ครับ ลองดูสถิติการทำประตูของทีมสิครับ พวกเขายิงได้ถึง 79 ประตูในฤดูกาลปกติปี 2024 และ 81 ประตูในปี 2025 ซึ่งเป็นจำนวนที่มากกว่าทีมอื่น ๆ ในรอบ 6 ปีที่ผ่านมา และในปี 2025 นี่เอง เมสซี่สร้างประตูให้กับไมอามี่รวมกันถึง 58 ประตู นี่คือหลักฐานที่ชี้ให้เห็นว่า อิทธิพลของเมสซี่ในทีมไมอามี่นั้นมหาศาลจริง ๆ เขานำหน้า MLS ในทุกด้าน ทั้งการยิงประตู การจ่ายบอลสำคัญ และการสร้างโอกาสสำคัญ แถมค่าเฉลี่ยการยิงของทีมก็เกือบ 10 ครั้งต่อเกม เมื่อมีเมสซี่มีส่วนร่วม ด้วยฟอร์มอันร้อนแรงนี้ เมสซี่และเพื่อนร่วมทีมกำลังเตรียมตัวสำหรับรอบเพลย์ออฟ โดยจะพบกับทีมแนชวิลล์ในรอบแรก ซึ่งการพบกันครั้งนี้ถูกเรียกว่าศึกแห่งยุคเมสซี่ต่อสัญญาเลยทีเดียว และถ้าย้อนดูผลงานเก่า ไมอามี่ก็เคยเอาชนะแนชวิลล์ได้ทั้งในบ้านและนอกบ้านมาแล้ว โดยเฉพาะชัยชนะด้วยสกอร์ 5-2 ในวันสุดท้ายของฤดูกาล ซึ่งตอนนั้นเมสซี่จัดไปคนเดียวถึงแฮตทริก แถมยังมีรายงานอีกว่าในแมตช์ที่พวกเขาเอาชนะแนชวิลล์ SC ได้ง่ายดายนั้น เมสซี่ยังเป็นคนโหม่งทำประตูชัยอีกด้วย มาดูกันที่เบื้องหลังความสำเร็จของเมสซี่ในช่วงบั้นปลายอาชีพกันหน่อยครับ เพราะไม่ใช่แค่ความสามารถส่วนตัว แต่ Inter Miami ได้ทำงานอย่างหนักเพื่อสร้างพื้นฐานคุณภาพให้เมสซี่เปล่งประกาย นี่คือสิ่งที่น่าสนใจครับ ทีมได้มีการดึงโรดิโก เดปอล ซึ่งเป็นกองกลางคุณภาพเยี่ยม มาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวครึ่งฤดูกาลจากสโมสรแอตเลติโกมาดริดตั้งแต่เดือนกรกฎาคม การมาของเดปอลและระบบการเล่นที่โค้ชฮาเวียร์ มาเชราโนนำมาใช้ ซึ่งจำลองมาจากระบบที่ช่วยให้อาร์เจนตินาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 2022 ช่วยให้เมสซี่หลุดพ้นจากภาระในเกมรับ ถ้าดูจากสถิติจะเห็นชัดเลยครับ เมสซี่เล่นเกมรับไปเพียง 43 ครั้งในฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งน้อยกว่าจำนวนประตูและแอสซิสต์รวมกันของเขาในปีนี้เสียอีก รวมกัน 58 ครั้ง การที่เขาไม่ต้องถอยลงมาต่ำเพื่อแย่งบอลทำให้ผู้เล่นวัย 38 ปีรายนี้ พร้อมที่จะรับบอลและเดินหน้าสร้างสรรค์เกมรุกอยู่เสมอ นี่แหละครับ เคล็ดลับความยาวไวเหมือนมีคนคอยรับใช้เอาใจสุดๆ ไม่ต้องเหนื่อยเรื่องงานบ้านงานเรือน มีหน้าที่แค่ทำประตูอย่างเดียว ล้อเล่นนะครับ การที่เมสซี่ยังคงเปล่งประกายทุกครั้งที่ทีมต้องการมากที่สุดนั้นทำให้ไมอามี่ชนะไปถึง 6 จาก 8 เกมสุดท้ายของฤดูกาลปกติ โดยที่เขาซัดไป 10 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์ในช่วงโค้งสุดท้าย หากไมอามี่ยังคงเพิ่มประสิทธิภาพและดูแลเขาดีแบบนี้ต่อไป ก็คงไม่น่าแปลกใจ ถ้าซูเปอร์สตาร์ชาวอาร์เจนตินาจะยังคงเล่นฟุตบอลที่น่าตื่นตาตื่นใจต่อไปจนถึงอายุ 41 ปี เอาละครับ เมื่อเราพูดถึงเมสซี่ก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะโยงไปถึงคู่แข่งตลอดกาลของเขา ซึ่งเป็นเหมือนเงาตามตัวกันมาตลอดหลายทศวรรษ เขาคนนั้นก็คือคริสเตียโน โรนัลโดนั่นเอง แม้ว่าทั้งสองคนจะเลยช่วงจุดพีคที่แข่งขันกันอย่างดุเดือดในโลกยุโรปไปแล้ว แต่ชื่อของเมสซี่และโรนัลโดก็ยังคงถูกสื่อและแฟนบอลนำมาเปรียบเทียบกันเรื่องนู้นเรื่องนี้อยู่เสมอ อย่างล่าสุดก็มีข่าวที่ว่าโรนัลโดสามารถยิงประตูที่ 950 ของตัวเองได้ หลังจากที่เมสซี่เพิ่งทำลายสถิติของตัวเองไปเพียงแค่วันเดียว เห็นไหมครับ สถิติของพวกเขามักจะวิ่งไล่ตามกันตลอดไม่ยอมกันจริงๆ และวันนี้เราจะพาไปดูการเปรียบเทียบในมุมที่แปลกที่สุดครับ คือการเปรียบเทียบว่าถ้าทั้งสองคนนี้ขึ้นสังเวียนต่อยมวยกัน ใครจะชนะ เรื่องนี้มันยากที่จะเป็นจริง แต่ก็ได้มีโค้ชแชมป์เฮฟวีเวทระดับโลกมาวิเคราะห์ให้เราฟังแล้วครับ มาลิก สกอต อดีตเทรนเนอร์ของดอนเทไวเดอร์ อดีตแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทชายของ WBC ได้เปิดเผยความคิดเห็นที่น่าสนใจ มาลิก สกอต ชี้ว่าเมสซี่มีความพร้อมสำหรับการเปลี่ยนอาชีพไปสู่การเป็นนักมวย มากกว่าคริสเตียโน โรนัลโดเสียอีกครับ คุณสกอตให้เหตุผลว่า บุคลิกของเมสซี่ดูจะดุดันกว่าเล็กน้อยในการชกมวย หากสังเกตในเรื่องของกิริยาท่าทางต่างๆ ในขณะที่โรนัลโดนั้น เขามีกิริยาท่าทางที่ดุดัน แต่อ่อนโยนมากเมื่อไม่ได้ลงเล่นหรืออยู่นอกสนาม ฟังแล้วก็รู้สึกแปลกใจนะครับ เพราะภาพลักษณ์ภายนอกของโรนัลโดมักจะดูแข็งแกร่งและดุดันกว่ามาก แต่คุณสกอตมองลึกไปถึงธรรมชาติของทั้งสองคนครับ เขาบอกว่าเมสซี่มักจะดูเหมือนกำลังถูกกดดันอยู่เสมอ เขามักจะดูเหมือนว่าถ้าคุณพูดผิดหรือไม่เคารพเขาในทางที่ผิด เขาจะเล่นงานคุณแน่ๆ พูดง่ายๆก็คือมาลิกสกอตมองว่าหากทั้งคู่ได้ขึ้นต่อยกันจริงๆ เมสซี่มีโอกาสที่จะชนะมากกว่า เพราะเขามีความดุดันที่คงที่พร้อมที่จะออกอาวุธอยู่เสมอ ตรงกันข้ามกับโรนัลโดที่แม้จะดูดุดันจากภายนอก แต่ความอ่อนโยนที่ซ่อนอยู่ในตัวนี่แหละครับ ที่ทำให้เขาเสียเปรียบอย่างมาก หากต้องอยู่บนสังเวียนผ้าใบ นี่อาจเป็นมุกตลกเล็กๆ ที่สะท้อนมุมมองทางจิตวิทยาได้ดีนะครับ ในโลกฟุตบอลเรามักเห็นโรนัลโดแสดงอารมณ์ฉุนเฉียวชัดเจน แต่เมื่อถึงคราวต้องแลกหมัดกันจริงๆ จิตวิญญาณนักสู้ที่ต้องเอาจริงแบบไม่ถอยหลัง อาจเป็นสิ่งที่เมสซี่มีอยู่ในตัวมากกว่า เพราะเขาต้องรับแรงกดดันมาตลอดชีวิตค้าแข้ง แต่ผมก็ยังแอบจินตนาการภาพเมสซี่ขึ้นเวทีแล้วตัวเล็กๆ แต่ปล่อยหมัดฮุกซ้ายเข้าเต็มหน้าโรนัลโดที่ยืนตัวใหญ่ๆ ไม่ค่อยออกเลยนะครับ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าถึงแม้จะไม่มีเอฟเฟกต์เสียงหัวเราะ แต่ผมก็แอบอมยิ้มไปกับบทวิเคราะห์นี้แล้วจริงๆ กรุงศรีอยุธยา มุมมองส่วนตัวและบทสรุป จากเนื้อหาทั้งหมดที่เราได้พูดคุยกัน จะเห็นได้ชัดว่ามหากาพย์แห่งสองยอดนักเตะ อย่างลีโอเนล เมสซี่ และคริสเตียโน โรนัลโดนั้นยังคงดำเนินต่อไป แม้พวกเขาจะก้าวข้ามจุดที่เคยแข่งขันกันในรายการใหญ่ ๆ ของยุโรปไปแล้วก็ตาม สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดคือ ความยืนหยัดของเมสซี่ที่ยังคงรักษามาตรฐานการเล่นในระดับสุดยอดเอาไว้ได้ การที่เขาเซ็นสัญญาขยายกับอินเตอร์ไมอามี่ไปจนถึงอายุ 41 ปีในปี 2028 มันไม่ได้เป็นแค่การการันตีค่าลิขสิทธิ์ทางการตลาดให้กับ MLS และทีมของเดวิดเบคแฮมเท่านั้น แต่ยังเป็นการประกาศให้โลกรู้ว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข หากร่างกายและการจัดการทีมมีความเหมาะสม ผมมองว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้เมสซี่ยังเปล่งประกายได้ขนาดนี้ ไม่ใช่เพียงเพราะสวรรค์ แต่เป็นเพราะอินเตอร์ไมอามี่และโค้ชฮาเวียร์มาเชราโนได้จำลองสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเขา การดึงโรดริโกเดปอลซึ่งเป็นกองหลังที่วิ่งพล่านแย่งบอลคืนมาได้อย่างยอดเยี่ยม และการจัดระบบที่ให้เมสซี่ผู้เป็นกองหน้าเพลย์เมเกอร์ต้องลงไปเล่นเกมรับน้อยมาก แค่ 43 ครั้งในฤดูกาลที่แล้ว นี่คือการบริหารจัดการทัพทรัพย์บุคคลอย่างชาญฉลาดที่สุดในวงการฟุตบอลยุคปัจจุบัน เมสซี่ไม่ต้องเสียพลังงานไปกับการไล่บอลในแดนของตัวเองมากนัก เขาสามารถยืนสูง และพร้อมที่จะรับบอลเพื่อสร้างโอกาสสำคัญ หรือทำประตูได้ทันที ดูจากสถิติที่เขาทำไปถึง 29 ประตู และมีส่วนร่วมในการทำประตูถึง 58 ประตูในปี 2025 นั่นคือการบริหารจัดการทัพทรัพย์บุคคลอย่างฉลาดที่สุดในวงการฟุตบอลยุคปัจจุบัน เมสซี่ไม่ต้องเสียพลังงานไปกับการไล่บอลในแดนของตัวเองมากนัก เขาสามารถยืนสูงและพร้อมที่จะรับบอลเพื่อสร้างโอกาสสำคัญ หรือทำประตูได้ทันที ดูจากสถิติที่เขาทำไปถึง 29 ประตู และมีส่วนร่วมในการทำประตูถึง 58 ประตูในปี 2025 นั่นคือสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่าการลดภาระเกมรับให้กับซูเปอร์สตาร์คือสูตรลับแห่งความสำเร็จในการยืดอายุการใช้งาน นอกจากนี้การที่เขาสามารถทำสถิติ 29 ประตู ซึ่งเป็นจำนวนที่สูงที่สุดนับตั้งแต่ฤดูกาล 2018 ถึง 2019 สมัยที่เขายังเล่นในลาลีกา ยิ่งตอกย้ำว่าแม้ลีก MLS อาจไม่ได้มีความเข้มข้นทางกายภาพเท่าลีกยุโรป แต่ความเฉียบคมและความสามารถในการจบสกอร์และการสร้างโอกาสของเขานั้นไม่มีวันลดลง และจากเรื่องราวการวิเคราะห์เปรียบเทียบความดุดันในสนามมวยของมาลิก สกอต ที่ยกให้เมสซี่ชนะโรนัลโดในแง่ของจิตวิญญาณนักสู้บนสังเวียนนั้น ผมคิดว่ามันสะท้อนให้เห็นถึงความเข้าใจที่ว่า ความดุดันที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่ท่าทางที่แสดงออกต่อหน้าสาธารณชนเท่านั้น แต่คือความกระหายที่จะเอาชนะที่ถูกกดดันและเก็บซ่อนเอาไว้ภายใน ในที่สุดแล้วเมสซี่ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเขายังคงเป็นนักกีฬาที่เปล่งประกายได้เสมอ เมื่อทีมต้องการเขามากที่สุด และด้วยการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมทีมและระบบที่ยอดเยี่ยม เราอาจจะได้เห็นลีโอเนล เมสซี่สวมบทบาทกองหน้าเพลย์เมเกอร์ระดับโลกต่อไปอีกหลายปี จนถึงปี 2028 ตามสัญญาใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการทำประตูที่ทำลายสถิติของตัวเอง หรือการถูกวิเคราะห์ว่ามีโอกาสชนะในสังเวียนมวยมากกว่า สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ มรดกของลีโอเนล เมสซี่ และคริสเตียโน โรนัลโด จะยังคงถูกนำมาเปรียบเทียบ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับโลกฟุตบอลต่อไปอย่างไม่รู้จบครับ ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวยอดแข้งตำนานและมหากาพย์การต่อสู้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ